มด
ข้างนอก
เรียกของเรามาก่อน
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปีภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในสถานที่ที่และได้มอบหมายให้จังหวัดจัดพิธี สังกัดกระทรวงมหาดไทยใน 2. นางรัชนีกาญจนบุรี 3. นางสาวเบญจวรรณฟักแก้ว 2. ผู้ที่รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นปฐมาภรณ์ 2. นายวิภาส 3. นาย 4 5. นายเนรมิตเหลืองอลามฟ้า 6 7 8. นายอนันต์ดิษ 9. นายอำ 10. นายจิ 11 14 15 นาย 16 นางสาวรักนา 10 20 นาง 22 23 และ
ร่วมพิธีลุกขึ้นยืนถวายความเคารพขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเดี๋ยวขอความกรุณาถ่ายภาพรวมทั้งหมดอีกหนึ่ง